ขอสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคย วันนี้อุ้ย โอ้ย ไม่ใช่ วันนี้เราก็จะมาสอนทำแป้นพิมพ์น่ารักน่ารักสวยๆกัน
นั่งไห้
ให้ทุกคนกดเข้ามาใน YouTube นะ โอเค รอนะคะ
เออ วันหนึ่งยัง
เรารอนาน
ใส่มาไห้ยังอยู่นี่ ไปเซ็ดรถ
ไง โอ้ย ทุกคนรอนาน เอานี่ ให้เราอะเลือกคลิปไหนก็ได้นะ ให้ทุกคนกดคลิปไหนก็ได้ สมมุติถ้าพี่กดคลิปนี้ปุ๊บ ก็สต็อปไว้แล้วกดเข้ามาในความคิดเห็น ให้ทุกคนกดเพิ่มความคิดเห็น อย่างพี่เนี่ยก็ได้มาแล้วนะคะ แบบนี้เลย
แม่น
โอเค ค่าแสบตรงเนี้ย
ยกชุด
ใครที่ไม่มีก็กดเข้ามาตรง เอ้ย ไม่ใช่ ให้ทุกคนอะกดเข้ามาตรง เดี๋ยว ตรงไหนสักตรงหนึ่งนะคะ ที่มันมีรูปแบบนี้ เมื่อทุกคนกดแล้วทุกคนก็ได้แบบนี้ มันจะมีรูปไขควง ให้ทุกคนกดไขควงนะ เหรอ นี่ก็แบบนี้ให้ทุกคนกดทีมนะคะ ต่อไป เราจะมาสอนทำแป้นพิมพ์แบบน่ารักน่ารักกัน ให้ทุกคนกดรูปบวก กดรูปบวกลงไป ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีรูปให้เราเลือก อันที่เราเซฟมา เราอันชอบอันไหนก็กดเอาอันนั้น สมมติพี่ชอบอันนี้ พี่ก็จะเอาอันนี้ เราสามารถเลือกขนาดได้นะ สมมติพี่อยากเลือกขนาดแบบนี้ ก็เลือกได้ นี่ เอามันแบบนี้ เลือกเฉดสี สมมติพี่อยากเลือกแบบนี้ เออ แบบนี้ก็น่ารัก ใครที่ทำเสร็จก็กดเสร็จสิ้นนะ เสร็จสิ้น เสร็จสิ้น นี่ ก็จะได้ทุกคนกดใช้ ให้ทุกคนกดออกจากทีม แล้วทุกคนกดสองครั้ง ให้ทุกคนกดความคิดเห็นอีก นี่ทุกคนก็จะได้มาแบบนี้ น่ารักมาก งั้นก็ขอ นี่นะคะ สอนทำแป้นพิมพ์แบบน่ารักน่ารักตะมุตะมิ คลิปนี้ก็ขอกล่าวลาเป็นเช่นเคย บ๊ายบาย